กูยอมก็ได้นะมึงจะนักเลงขนาดนี้โอ้โหแล้วเพื่อนนะผมไม่ยอมครับผมนี่ครับมี ulti ครับผมจากพี่เต่าครับแล้วเต่าพยายามจะเข้าไปใบหนึ่งทีแต่ว่าไม่รอดนะผมเราก็ใส่นะผมแล้วมาเนี่ยป้อมก็ป้อมป้อมก็ป้อมเดี๋ยวกูระเบิดทั้งป้อมทั้งคนเนี่ยก็มาเลยครับ เอาแล้วเปิดแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตีสู้ครับผมต้องตีสู้เรามีชังเรามีโทเค็นนะผมยังไงครับผมนี่ครับหาจังหวะตีอยู่ทำ damage ครับผมแล้วก็โดทาโร่ซอยหายไปครับผม โอ้โหชังเทสมาแล้วผมต้องชังเทสไปก่อนนะตอนนี้แล้วเดินหนี โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว warp ลงสวยจัดนะผมตอนนี้แล้วละลายอามันดอนนะโอ้โหเอาดิแล้วชุบด้วยครับผมแล้วเอาว่ะเกิดครบครับผมเอาแล้วครับมีโอกาสกลับไปขึ้นบาแหลกสวนฮะช็อตนี้
สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero of the Earth นะครับผมกับผมอเล็กศักดิ์ครับผมแล้วก็ต้นเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาหาอะไรใหม่ๆทำบ้างครับผมหลังจากก่อนนี้เรามาโชว์สเต็ปโชว์จงโชว์จุอะไรกันไปหลายๆคลิปแล้วครับผมวันนี้เราจะมาทำการฆ่าแบบเอาแบบดูเดือดบ้างอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์นิดหน่อยนะฮะ ความจริงแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ้างครับผมก็เป็นการฆ่าแบบเขาเรียกทำ damage หนักๆแล้วกันเพราะหลายครั้งแบบเราจะแบบเฮ้ยสายยิงเร็วโหยิงแม่งสองชั่วโมงครับผมยังไม่ตายสักทีนะฮะเร็วจริงแต่ว่ามันเบาครับผม นั่นแหละวันนี้เราก็เลยจะแบบ หรือว่าเรามาลองแบบแรงๆเลยแบบทีเดียวร่วงไปเลย มันอาจจะแบบน่าสนใจมากกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนี้ว่าอืม มันจะทำได้หรือเปล่าแล้วมันจะทำอย่างไงครับผมประเด็นนะตรงนี้แหละจริงๆตรงนี้เลยครับผม อ่าวันนี้เราเราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Gunblade นะครับผมเป็นฮีโร่สาย carry แบบ แบบ carry จ๋าเลยตัวนี้ครับผมแบบ carry เกินนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า late มาเนี่ยเขาจะมี skill การตีติดตัวที่แรงมากๆเอางงดิครับผมตัวยิงใกล้ทำไมตีแรง คือยิงใกล้นะที่นี่คือยิงก็ได้นะครับผมตีใกล้ก็ดีฮะ มันก็งงๆอยู่นะที่ เหมือนเหมือนเหมือนสับสนว่าตัวยาวยังไงแน่ ไม่ใช่ครับผม skill มันเป็นตัวที่ตีก็ได้นะผมเนี่ยเวลาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเอาดาบฟันนะครับผมแต่พอเวลาที่อยู่ไกลๆมันจะตีครับ แต่ระยะตีของเขาอ่ะแบบโคตรใกล้เลยครับผมก็แทบจะเอาปืนจ่ออยู่แล้วดูดิแทบจะนาบแล้วครับผม แต่ทุกครั้งที่เราเขาเรียกว่าเราใช้ดาบฟันเนี่ยเออหรือว่าตีใกล้เนี่ยมันจะมี damage ที่เป็น เขาเรียกว่า damage เยอะกว่านะครับอ่า เยอะกว่าตีธรรมดาแน่นอนมันเป็น critical นิดนิดเดียวแต่มันก็โอเคแหละครับผมสำหรับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าครบค่ามากๆแล้วก็ที่สำคัญครับผมตัวนี้สามารถที่จะ ทำให้ศัตรูที่แบบมี skill เคลื่อนย้ายอ่ะพวกมังกี้คิงพวกแบบพาราแลกพวกแบบเออเต่าอะไรเงี้ยเมดเบนเนี้ยเออคือเขาไม่สามารถใช้ skill เคลื่อนที่อะไรได้เลยนะครับผม พวกแบบเออใครที่พิ้วๆมาอย่างเงี้ย โดน ulti ซวบไปทีนึงเหมือนกับมีโซ่ล่ามนะครับผมอารมณ์เหมือนคล้ายๆเอ้าอย่างงี้ผมเนี่ยต่อให้เร็วแค่ไหนครับผมแต่ก็ตายอยู่ดีฮะ แบบนี้เลยแบบนี้เลยคือเขาจะไม่สามารถใช้ skill แบบกระโดดของพาราแลกเออหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ skill อะไรก็ตามที่มีการเคลื่อนที่ใช้ไม่ได้เลย อ่ามันก็จะเป็นข้อได้เปรียบของช่วงต้นเกมแล้วกันสำหรับตัวที่แบบต้องโชว์ความพิ้วแล้วมาเจอตัวนี้อะไรเงี้ย อ่าส่วนเรามาดูฮีโร่ดีกว่านะผมว่าในทีมเรามีใครกันบ้างครับผม ทีมเรานะครับมีเป็นนี่เลยครับผมโอ้โห แม็กมัดครับผมโอ้โหพูดแค่พูดชื่อก็รู้แล้วครับผมว่าแม่ง แม่งของจริงอ่ะมันมันดีอ่ะจริง มันดีจะจัดโอ้โหแล้วด้านล่างลวงครับผมลวง นี่ครับมีแม็กมัสครับผมมีเดดลิฟครับแม็กมัสกับเดดลิฟเนี่ยก็เป็นตัวที่อืม ผมจะบอกว่าเป็นตัวดันบ้านที่ดีแล้วกันนะตัวเติมไฟก็ดีนะครับคือเดดลิฟเขาอาจจะไม่ได้มี skill แบบว่าเออ stun เหมือนแม็กมัสแต่ว่าเขาชุบ ชุบชีวิตให้เรากลับมาเกิดใหม่ได้เออ แล้วก็มี carry เป็นเลเวนอร์นินจานะครับผมแล้วก็เป็น Gunblade นี่คือเอ่อสาม carry ที่ช่วงต้นเกมก็ถามว่า skill อมันจะโหดไหมมันก็ไม่ค่อยโหดหรอกครับผมแต่มันก็ถ้ารวมรวมกันสามคนแบบเนี้ยก็ก็โหดอยู่นะฮะก็ใช้ได้อยู่อ๋อยิงไปหนึ่งทีไม่โดนฮะ อ๋อถ้าไม่หนีนี่คือ ulti ล่วงนะครับบอกไว้ก่อนนะไตนะครับผมไตนะครับไตนะครับไปไหนแล้วโอ้โหมันจุกหลบว่ะมันน่าจะมีการ warp แต่เจอพอดีครับผมโอ้โห มึงจะเลี้ยวไปไหนแล้วกูรู้ไงรู้ทันไงรู้ทันแล้วรู้งานเออเก็บ regen ไว้ไงรู้สึกว่าอยากประหยัดพลังงานแหม จะเก็บไว้ทำไม แต่ตอนบนเขาใส่กันนี้แล้วผมโอ้โหด้วยผมล่วงไปหนึ่งครับล่วงไปสองครับผมทีมเรานะฮะล้วนๆนะผม เอาว่ะล่วงไปสามครับผมดีใจด้วยฮะน่าจะล่วงหมดทีมนะผม กำลังจะตายตัวที่สี่แล้วเรียบร้อยตายหาหมดแล้วฮะ ทีนี้ก็เหลือเราอู้แล้ว ulti พาแลกก่อนนะผมว่านี่ครับผมตีครับมันจะกลายเป็นตีใกล้ตีใกล้แล้วก็หนีแบบตรงๆหนีแบบตรงๆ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 โอ้โหเออเฮ้ยที่ผ่านแล้วเตามาแต่ว่าเขาไม่ได้ลงครับผม โอ้ฆ่าแบบต่อหน้าต่อตานะคุณผู้ชมฮะ ใจร้ายมากอะจริง คุณจะรู้สึกยังไงเมื่อเพื่อนคุณตายต่อหน้าแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
แหลกที่โดนเราไปสองเลยปะ
เออใช่
อ๋อที่เขาตายสองตัวนี่หว่า
ตายหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูฮีโร่กันให้จบดีกว่านะครับผมสำหรับอีกทีมหนึ่ง มีเป็นนี่เลยฮะ ทาโร่ครับคุณผู้ชมฮะ ทาโร่ไม่พอนะครับคือถ้าแบบ late game มาเฮ้ยทาโร่คนเดียวมันจะมันจะสุดยอดขนาดไหนวะนี่ครับอามาดอนครับผมผมบอกเลยว่าอามาดอนเนี่ย late game มาครับเขาอาจจะไม่ใช่ carry ตีแรงครับแต่ถ้าเขายืนให้ทาโร่ได้ซอยได้ครับ damage มหาศาลจากทาโร่จะถูกรีดออกมานะฮะแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของ นี่เลยครับบลัดฮันเตอร์ครับผมตัวเดินเกมช่วงต้นเกม แต่ว่าเป็น carry ก็อืมก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่สุดเท่าไหร่ครับ แล้วก็มีตัวต้นเกมอย่างเต่านะครับผมมีเป็นพาราแล็กซ์นะฮะก็คอยคอยช่วยๆกันเดินเกมได้ ผมมองว่าต้นเกมนะครับฮีโร่ทีมหนึ่งก็ ดูสูสีกับเรานะครับก็ไม่มีใครเปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะอยู่ที่จังหวะแล้วล่ะส่วนถ้า late game มาเนี่ย skill อเขาอะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเรานะครับ ลองคิดถึงถ้าถ้า team fight ขาดแม็กบัตไปคนหนึ่ง ที่เหลือเป็น skill แบบ ทีละคนเลยนะผมมองว่านินจาเนี่ยเอออาจจะ stun ได้หลายๆคนแต่ว่าเป็นตัวเก็บแนวหลังแล้วกันถ้าเขามี พี เค หรือ Wind Walk เนี่ยเขาเก็บได้แค่ทีละคนครับเก็บคนเดียวไปก่อนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ skill แบบ stun แบบเป็นหมู่เหมือนแม็กมัดอ่ะอ่า มันไม่เหมือนแบบอามาดอนแบบสะบัดทีเดียวทั้งทีมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเออเต่าเงี้ยวาง ulti ทีเดียวโดนทุกคนอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็ late game มาน่าจะเสียเปรียบนะฮะ ไม่ต้อง late หรอกประมาณครึ่งเกมแล้วกันไม่อาจจะไม่ถึง late ด้วยซ้ำ เครียดแล้วเนี่ยเริ่มเครียดแล้ว สามศูนย์ก็จริงแต่ดูครับผมโอ้โหปล่อยล่อๆครับผมปล่อยล่อตัวล่อใจแล้วนี่ผมทาโร่หายแล้วครับผมทาโร่ต้องหายต้องหายเลเวนอร์ค่อยแปะหนึ่งทีแปะสักทีที่เลเวนอร์กูมีเฮดกูมีเฮดไม่ครับผม แล้วออกมาทำไมล่ะไอ้บ้านหน้าล่ะครับผมตรงนั้นในป่าน้ำในป่าน้ำ อือหือ ต้นน้ำลำธารครับผมตรงนี้ครับมาทั้งป่าทั้งน้ำเลยเมื่อกี้ในป่าวิ่งหนีเข้าไปนะผมส่วนในน้ำมันกำลังขึ้นมานะก็เลยเลือกที่จะกลับก่อนครับทางด้านของพาราแลกฮะ โอ้โหเติมมานาให้ด้วย ดูแลประทับใจแล้วเลเวนอร์แปะเข้าไปแล้วครับผมโอ้โหดูความหิวนะครับผมไม่ไหวจริงๆครับผมแล้วโดนกระทุ้งหนึ่งทีแล้วหายครับผมเรียบร้อยฮะโดนเลเวนอร์เข้าไปแปะครับผมคือมันอาจจะคิดว่าเฮ้ยเลเวนอร์ทีมเราหรือเปล่าเออใช่ มันเข้าไปแปะแบบ คือเขาอาจจะเขาอาจจะแบบว่าเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมมากเกินไป เออจริงๆนะเว้ย เขาถ้าเขาเชื่อใจน้อยกว่านี้นะผมเขาดูให้มันมากกว่านี้เราอาจจะไม่ตายนะครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เราตายหาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเมื่อกี้นี้มีเขาเรียกว่าตัวพลิกเกมอย่างพาราแลกครับผมวูบเข้ามาวูบเดียวฮะล่วงทั้งล่วงทั้งยวงฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill ดีกว่านะครับ skill หนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น skill ที่ยิงทำ damage อ่าวางปืนแบบแบบนี้ครับผมทำให้ศัตรูนะฮะติด slow ด้วยฮะ ตรงนี้มันคือของดีของตัวนี้เลยครับผมช่วงต้นเกมครับรัดคงรัด creep ใช้ไปเถอะครับ โอ้โหมึงถึกจังล่ะ นี่มาอีกแล้วผมพาราแลกครับนี่ครับยิงหนึ่งทีฮะแล้วขอกระแทงกระทู้กระทุ้งโอ้โหกระแทกกระทันนี่ไงไปแล้วครับพี่เต่ามาสวนแทนฮะ ต้องอย่าลืมนะครับผมว่าอีกทีมหนึ่งเขาก็ยังเลเวลน้อยครับ warp ซ้อนได้ตลอดเวลาแล้วเกิดไวฮะ
พาแหลกออกเขียวเลยว่ะเอาเรื่องว่ะ
โอ้โห
แต่เลโอนอร์คอส
กูว่า
ก็มีเลโอนอร์ไง
กูจะเขาค่าแปดอ่ะ โอ้โห ก็เอามากันเราโดยเฉพาะนะครับผมเพราะ skill คือ ulti เราอะเวลาที่เราพุ่งเข้าไปใกล้ๆอะมันจะใช้ skill สามในการฟันนะผม damage เรามาจาก skill สามนะผมนี่ครับแล้วฆ่าไปเรียบร้อยแล้วฮะแล้วตรงนี้เต่าต่อไหมยังยัง อ่ะต่อที่ skill สองครับผมเป็น skill ที่ดูดซับค่านะผมเขาเรียกว่าความเสียหายเขาเรียกว่าเกราะแล้วกันยิ่งมี AGI เยอะนะผมก็จะยิ่งเกราะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้นเกม AGI น้อยก็อัพมาแค่หนึ่งก็พอแล้วครับผม skill สามเนี่ยเป็น skill ที่เรานั้นจะฟันศัตรูนะผมคือถ้าไม่ได้ฟันก็คือจะไม่แรงนะฮะอย่างเงี้ยเราต้องอยู่ใกล้ๆเลยนะฟันอย่างนี้เลยครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้หากินได้อีก skill หนึ่งเพราะมัน combo กับ ulti ได้ครับ ulti เนี่ยก็คือการที่เรานั้นจะเขาเรียกว่าเป็น สมอนะผมเข้าไปคล้องคอศัตรูนะฮะศัตรูไปไหนเราไปด้วยนะครับผมก็ระหว่างนั้นเราจะทำให้เกิดแบบว่าการนาบลำตัวนะฮะพอนาบปุ๊บ หมายความว่าเราจะสามารถใช้ skill สามตีได้ตลอดเวลาครับผมโอ้โห กูเราสงสารเร็วนอยจริงปาไปนิดเดียวก็ไม่ถึงให้นะ ประตูแรกป้อมกับเราผมสกอร์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบครับผมเฮ้ยขออภัยยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสองฮะ โอ้โห warp ลงเลยมึงนักเลงขนาดนี้เลยกูยอมก็ได้นะมึงจะนักเลงขนาดนี้โอ้โหแล้วเพื่อนนะผมไม่ยอมผมนี่ครับมี ulti ผมจากพี่เต่าครับแล้วเต่าพยายามจะเข้าไปใบหนึ่งทีแต่ว่าไม่รอดนะผมเราก็ใส่นะผมตามมาเนี่ยป้อมก็ป้อมเนี่ยป้อมก็ป้อมเนี่ยกูระเบิดทั้งป้อมทั้งคนเนี่ยก็มาเลยครับ เดือดอยู่นะครับเกมนี้ หมายถึงเราเนี่ยเดือดที่ผายแล้วเดือดอะไรของเราคนเดียวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย
อ่ะบอกเลยว่าเตรียมเจ็บหนักๆออกฮาออกเขียวใช่ไหมเดี๋ยวกูงัดฮาคอนมาชิ้นแรกเลยเลย
โอ้โห
วันนี้มาทีเดียวตายบอกเลยว่าเตรียมกระอักได้เลยฮะพาแหลกเนี่ย
เออเราก็มี item ในใจเราอยู่แล้วแค่สลับเล่นอย่างเงี้ยแล้วกันครับ สลับชิ้นไหนออกก่อนชิ้นไหนออกหลังนะเอาจริงอ่ะเออ Twin Blade ก็สำคัญนะ แม่งทำให้ตีแบบครั้งแรกที่เป็น critical จาก skill สามแรงแบบ สุด เบิ้ลนะผมเบิ้ลฮะ แต่ความจริงตัวนี้เขาเล่น Wind Walk กันนะเว้ย
ใช่แต่เราเราว่าเรายืนยืนดีพอละเกมเนี้ย
อื วินว่าเข้าไป ulti อะไรแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับมันจำเป็นเลยนะเว้ยมันแบบ แทบจะต้องแบบแทบจะของคู่กันเลยอะคล้ายๆรองเท้าเลยกับตัวเนี้ย เอาว่ะเข้าหลบ dark ในนี้ว่ะในคลองว่ะ แล้วเร็วนอปาไปแปะหนึ่งทีผมเราจัดตรงนี้ผมเราหาคอนแล้วผมไปเขียวอ่ะมึงเขียวมึงพลาดแล้วมึงแพทย์แล้วไม่รู้จักแล้วครับผมว่ายังไงแล้วครับผมยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอหรือเปล่าล่ะครับขโมยคลิปด้วยฮะเอาหมดทุกอย่างครับ ยางยางเดินกลับมาก่อน เขาเรียกว่าถอยหลังมาพิงฝาแป๊บหนึ่งครับผมเหนื่อยฮะฆ่าจนเหนื่อยแล้ววะ โอ้โห
คงไม่ต้องนะครับ เก็บไว้ที่หลัง เก็บไว้ที่หลัง
ฮาคอนแม่งแบบ คือออกมาต้นเกมแบบนี้มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าทุกครั้งที่เราตีเนี่ย เราจะใช้มานาไง แม็กมานาเราน้อยนะคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าเราก็ต้องมาแก้เกมครับผมไม่ให้เขาเกิดได้นะ สกอร์นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับผม โอ้โห เอาว่ะ กดเห็ดขึ้นมาด้านบนครับผมดูครับแม็กมาเติมแล้วครับผมตรงนี้ครับใส่ไปหนึ่งทีแล้วหายครับผมไม่น่าเหลือทุบไปเลยครับทาลู่ทาโร่ครับผมล่วงไปแล้ว
I am going to eviscerate you with my gun. If you see a laughing dog, let me know.
สงสารเรวนอร์มากเลยเกมนี้การปาของเขานั้น ยังไม่ค่อยสำเร็จผลเท่าไหร่นะคุณผู้ชมครับ อาจจะต้องค่อยๆปรับเรดาร์นิดนึงครับผมปรับจูนหน่อยฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าลองจิจูดลองจิจูดตอนนี้คือแล้วค่อนข้างจะเบ้เบ้เละเลยครับผม ประกอบแผนที่ไม่ได้แล้วแม็กมัดไปแล้วครับผมดูครับผมโอ้โหอย่างกับพันป่านะครับผมมองหลับตาก็เดินป่าถูกนะแต่แต่ว่าดูเหมือนว่าจะโดนปิดป่านะครับผม <laughs> ไม่เหลือนะแม็กมัดช็อตนี้ครับ แต่ว่ามาตรงนี้ดีกว่าหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนแล้วนี่ครับผม skill หนึ่งทีจะตีตี ตีธรรมดาโอ้โหไม่ไหวแล้วมึงแรงมึงถึกจังล่ะ กลับมาเอา creep ก็ได้นะครับผม โอ้โหแม่งแม่ง แม่งอึดเกินไปว่ะ แต่เมื่อกี้
ตีไม่เข้า
แต่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดฮาคอนตีอ่ะ
เปิด Hon ไม่ได้มีบาเรียดิ
อ๋อ
เก็บไว้ บาเรียนะเป็นไม่ทนไง
อือหือ ตีไม่เข้าซะแล้วคุณผู้ชมฮะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
พาราแลกออกเขียวเอาเขียวขายเลยว่ะ <laughs>
ขายแล้ว
ขายเขียวเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเรารวยครับคุณผู้ชมครับยังไงเราก็
จริงๆเราเอาไปแค่นี้เว้ยมันแก้ได้หลายตัวอย่างบัตรฮันเตอร์อย่างเงี้ยทาโร่อย่างเงี้ยโดนฮาคอนก็แรงนะ
จะเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ใช่
แก้ละมันใช้ได้หลายตัวครับ
โอ้โหแม่งจะขึ้นบาแลกกูอยู่แล้วอะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
เอาว่ามีการติ๊กของกำลังเสริมนะครับผม ดูเหมือนว่าเราจะแพ้นะเนี่ยจริงๆเนี่ย อ่า กดเหตุก่อนครับผมแล้ววิ่งมาด้านหลังครับตอนนี้เป็นเลเวนอแปะไปหนึ่งทีครับผมแล้วเคาะบัตรฮันเตอร์แล้วเรียบร้อยผมบัตรฮันเตอร์ไปแล้วผมแล้วจัดพาราแลกครับผมตีครับผมหนึ่งทีสองที ulti แล้วมึง ulti แล้วมึง ulti แล้วมึงโอ้โหมีมีไอ้นี่ด้วยนะมี เขาเรียกว่ามี regen ครับผมโอ้โหแล้วแบบนี้แพ้นะครับผมเสียหายหลายแสนนะเอาแล้วว่ะ โดนชุบขึ้นมาผมเรารอบนี้ยิงไปหนึ่งทีแล้วเต่าครับผมมาน้ำหมดเอาแต่ว่ากดโพสต์พายมาโดนเลเวนอแปะไปหนึ่งทีผมล่วงฮะเอาว่ะตราบใดที่เรายังมีเดดลิฟครับผมเราก็ยังกลับมาได้นะ โชคดีมากนะที่มีเดดลิฟเมื่อกี้ อ้าวบีดอนมึงอยากลองปะล่ะมึงอยากลองอู้เดี๋ยวเดี๋ยวทาโร่ทาโร่ต้องหันกลับไปสวนแล้วโดนตรึงไว้อยู่ครับผมแล้วต้องกลับไปตีกลับไปตีให้ตายครับโอ้โหเกือบตายที่ผาย
ถือว่าถือว่าสุดยอด
โอ้เกือบตาย
เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
เออดิแม่งเดือดมาก โอ้โห เอาว่ะน่าจะได้สองป้อมนะผมไหวหรือเปล่าไม่รู้นะอีกทีมนึงประมาณ ห้าถึงหกวิจะเกิดครับไม่น่าพอนะครับ
รู้ว่าเล็กนูโตนว่ะมันมันมันรู้ว่าฉันโดนฉันเลือกนาย
อ๋อนูสโตนเหรอไอเนี่ยนะ
ได้
เฮ้ยเรามาสายตีอยู่แล้วแต่ว่าต้องยอมรับว่าอีกทีนึงเขาเกิดอะตอนเนี้ย เกิดจัดอะ โอ้แม็กมัดเอาให้รอดนะเพื่อนไม่เหลือครับผม ไม่น่าเลยครับ
We be friends?
อือหือ คือต้องเอามันก่อนนะจริงๆนะพาราแลกเนี่ยคุณผู้ชมครับแม่งเกิดแบบ คือเขาเกิดอ่ะมันก็ต้องแบบ โว้วต้องเก็บมันก่อนนะครับผมโอ้โห ชุบตัวเองได้ไหมเดดลิฟ ทีมต้องการนายมากโคตร เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ
เตอร์ พี เค ว่ะเล็ก สายไหนวะเนี่ย
สายเข้าทำแบบรวดเร็วไงมันตามพาราแลกกับเต่าไม่ทันไง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ผมคิดแบบนั้น มาเป็น พี เค ปะล่ะนี่ไงอันตีสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะตีสู้เหรอตีสู้เหรอ
M J.
โอ้โหวินวอล์กเหอะจริงๆได้จุกได้หน่อย ไม่รู้เหมือนกันครับว่าปกติเขาเล่นกันยังไงฮะถ้ามั่นใจว่าเราเกิดพอก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับแต่ว่าไม่รู้ฮะ สำหรับผมแล้วการเล่นวินวอล์กนี่แบบ โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปลงสวยจัดนะผมตอนนี้แล้วละลายอามันดอนนะโอ้โหเอาดิแล้วชุบด้วยครับผมแล้วเอาว่ะเกิดครบครับผมเอาแล้วครับมีโอกาสกลับไปขึ้นบาแลกสวนฮะช็อตนี้ เอาว่ะ
เหมือนทีมเขารีบนะพี่
ช้างเฮดมาด้วย โอ้โห แม่งเดือดตั้งแต่วินาทีแรก โอ้โหไม่คลิปมันเยอะจังวะน่ะ ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็เสียครับเพราะเต่าอยู่ด้วยฮะ ตอนนี้เราต้องแลกแล้วล่ะครับผม ต้องแลกฮะ
Have destroyed a Legion tower.
โอ้โหคลิปกูช้าจังล่ะตีเองก็ได้ผมเดนลี่บอกกูรอไม่ไหวแล้วครับผมมีตั้งประมาณแปดสิบล้านคนนะตรงนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มามายิงครับผมยิงไปเรื่อยๆฮะ ต้องเอาบาแลกครับผมความจริงคือต้องจัดการสักตัวนะครับผม โอ้โหเดลิฟบอกว่าแทงกูก็แทงอยู่เหมือนกันนะแล้วนี่เลือกที่จะถอยเลยหรือเปล่ายังไงผมแล้วมีตัวมาหลังครับผมเป็นทาโร่ฮะช็อตนี้ผมตันไปไม่โดนก็ต้องดัดแล้วล่ะดัดไปหนึ่งทีเจอครับผมแต่ว่าเรายังไม่ได้ยิงไม่ทำ damage อะไรครับผมนี่ผันกลับไป skill ก่อนนะแล้วรอพาราแลกเข้ามาแล้วเจาะพาราแลกครับผมโอ้โหจะดูเหมือนว่าเหลือเราคนเดียวแล้วล่ะครับผมไม่น่าไหวอะตรงนี้โอ้โห โอ้โหต้องถอย moonwalk มาก่อนอะ
เมื่อกี้โดนตัด ulti แล้วเรากระชาก ulti เข้าไปพอดีลากยาว
อ๋อ
สาดยาวเลยครับเมื่อกี้
เรียบร้อย จากการแพ้ไฟครั้งเมื่อสักครู่นะครับผมทำให้เราสูญเสียบาแหลกกลางนะครับผม <laughs> เสียบาหลักบาแหลกบาแหลกกลางไปแล้ว คือแม่งได้ใจแล้วตอนนี้อีกทีหนึ่งแม่งได้ใจแล้วอะ โอ้โหดูดิดูมาดอนดิ โอ้ โอ้ เฮ้ยเพื่อน เออไม่เก็บหรอ อ๋อนี่ไงเอา regen ไปกดกันไหมเพื่อน กด regen เองด้วยอ่ะ
ต้องกลับบ้านไง ต้องวาร์ปกลับบ้านอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ my god
ว่าต้องมีดับอันเนี้ย เพราะว่าต้องปลดมือ Parallax ถ้าจะเอานะ ไม่งั้นไม่มีคนเก็บ Parallax เลยทุกไฟต์นะเว้ย สังเกตแล้ว
เอาวะ พาราแลกกับพาโลตรงนี้ผมทุบอยู่ครับผมเล้าไปแล้วฮะแล้วเข้าไปแล้วผมเร็วนอหายครับเรียบร้อย ต้องจัดการก่อนหนึ่งตัวแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวมานะจ๊ะ เดี๋ยวมานะจ๊ะเดี๋ยวมานะจ๊ะตรงนี้เดี๋ยวมาแป๊บเดียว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  เดี๋ยวมาแป๊บเดียวเออ พร้อมวาร์ปลงครับผม แล้วแม็กมาตันเสียบไปแล้วผมแล้วเราเหลือสิบสี่วิได้อยู่เพิ่มความเร็วครับผมตรงเนี้ยแล้วจัดทาโร่หายไปแล้วผมแล้วฟาราแลกตีหนึ่งทีสองทีโอ้โหฟาราแลกไม่ค่อยเข้าเลยว่ะแม่งก็อึดถึกทนเหลือเกินนะผมนี่ครับตีไปอีกหนึ่งทีฟาราแลกบอกกูเริ่มแรงดัดไปก่อนหนึ่งทีแล้วเจอหน้าผมเจอหน้าเจอตาเจอหน้าเจอตาไปไหนแล้วพาราแลกโอ้โหหาย เฮ้ย โอ้โห
ไปไปในป่า
ต้องออกล็อกขาอะไรอย่างงี้มาแล้วมั้ง โอ้โห damage มีนะครับผมแต่ว่า ไม่มีคนช่วยล็อกขาให้ตีครับตอนนี้คือหยุดเบรกไม่ได้ครับ เอาวะแพ้ตามระเบียบครับ โอ้โหแต่อย่าลืมว่าตัวนี้มันต้องพึ่งแบบพวกนินจาพวกเรเวนอร์นะ ถ้าเขากลับมาได้สองคนนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบเกิดแล้วโหดมากๆอาจจะต้องรอนินจานะผมเรเวนอร์ก็ใกล้ได้ เออชังเกิลเฮดแล้วฮะ ไม่รู้จะทันสอง barrack หรือเปล่าครับผม สถานะการเงินของเรเวนอร์นี่เอ้ยมีพันหนึ่งแล้วอีกประมาณพันหนึ่งครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
One of your structures is under attack.
โอ้ดูพี่เต่าครับผมเข้าไปในบ้านเลยครับโอ้โห ใจคอนี่คือ เราก็เร่งเกมครับผมต้องการเอา barrack ครับผมอย่างน้อยๆไม่ได้ barrack ก็ขอตังค์ก็ยังดีครับให้เรเวนอร์ได้แบบมีโอกาสได้ Jungle Head นะฮะ ซึ่งตอนนี้เรารวยแล้วจริงๆ เอาแล้วเปิดแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตีสู้ครับผมต้องตีสู้เรามีชังเรามีโทเค็นนะผมยังไงครับผมนี่ครับหาจังหวะตีอยู่ทำ damage อยู่ครับผมแล้วก็โดทาโร่ซอยหายไปครับผม โอ้จะ Jungle Head มาแล้วผมต้อง Jungle Head ไปก่อนนะตรงนี้แล้วเดินหนีเต่าก็แล้วกันนะเพื่อนเอ๋ยเรายกลอยไว้นะครับผมรอไปก่อนนะเพื่อนมึงรอไปเลยเพื่อนโอ้ทาโร่พยายามหันกลับมายิงครับผมเรายิงตัวนี้ก่อนแล้วนินจาดาวไปพอสู้ครับผมแล้วเดินหนีไปก่อนนะตรงนี้โอ้โหพาราแลกเข้ามารวบเราเก็บตายหาไปแล้วผมเรียบร้อยอัมรอนเก็บด้านหลังครับผมแม็กมัดตายไปอีกหนึ่งคนครับแล้วเป็นเจโนไซด์ฮะ เอาแล้ว มาแล้วครับผมเราเกิดมาแล้วผมอีกทีนึงพยายามจะขึ้น barrack เราครับตอนนี้หันกลับไปหวดใครก็ได้เอาให้ตายสักตัวก่อนแล้วนี่ครับผมเรียบร้อยครับผมข้ามแล้วจัดทาโร่ก่อนแล้วกันโอ้โหโดนโอ้โหโดนปลดอาวุธอีกครับผม ต้องใบแล้วมั้ง ใบไม่ได้ด้วยโอ้โหออกนูไฟเบดมาปลดนูชิบหายแล้ว ของโอ้โหไม่ได้มี buyback ครับรอบนี้ฮะ โอ้โห
A Legion
มึงจะ buy ยังไงต้นกูถามจริงมึงเอาเมาส์ไปวางไว้เพื่ออะไร
been destroyed.
กูดูของเดลิฟอยู่กำลังไอ้นี่ไงกูเผื่อ
อ๋อ
One of your structures is under attack.
อ๋อคุยกับเดลิฟอยู่เออว่ะใช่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 เดลิฟเดลิฟ ชุบกูด้วยเพื่อน เดลิฟ อ๋อเดลิฟไปไหนวะน่ะเฮ้ยฮัลโหลอ๋อ เออ เออชุบชุบชุบหน่อยเพื่อน เผื่อได้ไฟไฟหนึ่ง
A Legion barracks has been destroyed.
เดลิฟบอกว่ากูโอ้โหไม่มี ulti นี่ว่า เสียบาร์เลย
กดแล้วเขาจะบอกว่าไม่ได้ทั้งที่เมื่อกี้น่าจะชุบได้งงเลยกู
โอ้โห
คือเมื่อกี้ใช้นะอันเตีย
เขาใช้เหรอ
เมื่อกี้เขายังไม่ได้ใช้แต่พอกดชุบเมื่อกี้เขาบอกว่าชุบไม่ได้อ้าวงงเลยกู
ก็เขาใช้แล้วเขาเดินหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
โอ้โหมึงใช้แล้วมึงเดินมันไม่ได้นะเว้ย คือเดลิฟ ulti เวลาที่ ulti เวลาที่มันชุบอยู่ห้ามเดินนะครับ เขาจะพลาดกันแล้วเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้แล้วไม่ใช้แม่งแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ โอ้โห เสียหายหลายแสนนะผม นี่เลเวนอร์เรามีเป็น ชังเทสเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ออกบทอาวุธมาครับผมพี่เต่าฮะตอนนี้พี่เต่าซับสุดหัวใจจริงๆครับผม
Rejected.
ต้องให้พี่เดดลิฟครับผมตัวโกงๆงั้นเดินนำเลยครับ โอ้โหพี่เดดลิฟกูบอกเขาก็แรงแรงนะแรงอยู่นะแรงอยู่นะก็แรงอยู่นะแล้วนี่ผมแม็กมัดเสียบไปครับผมโอ้โหตัวปลอมล้วนๆนะช่างเทสเตอร์นี่โอ้โหโดนแรงจัด ทาโร่แม่งเอาเรื่องว่ะ ทีนี้ผมยิงโอ้โหยิงไม่ไหวต้องเดิน moonwalk ก่อนแล้วข้างหลังครับผมต้องให้หันกลับไปสู้นิดนึงแล้วกันนะเออไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมไหนๆข้างหลังก็อยู่ไกลแล้วผมก็จัดบัตรทัตเตอร์ก่อนนะผมละลายไปเรียบร้อยผมปล่อยตรงนี้ไปก่อนนะโอ้โหไม่อยากจะยุ่งกับมันเลยครับผมตัวนี้ฮะแล้วเต่ามาแล้วครับผมนี่ครับพี่เต่าเรายกลอยอยู่ครับแต่ว่าพี่เต่าน่าจะตายนะผมแบบนี้ พี เค ออกไปทันหรือไม่ครับผมรอพี่เต่าแล้วเต่าตายครับผมเรียบร้อยฮะตรงนี้ผมเรายังมีทุกอย่างอยู่นะครับ แล้วพาแลกเข้ามาแล้วผมเราก็นูไฟเบสใส่ได้นะตอนนี้จะตีโอ้โหพาแลกมาแล้วหายครับผม โอ้โห แล้วก็เต็มที่แล้วนี่คือแพ้ไฟเดียวนี่คือกูแพ้เลยเนี่ย มันเป็นผลพลอยได้จากการที่เราแพ้ไฟตรงงูนะคุณผู้ชมครับแพ้ปุ๊บเสียบาแลกปั๊บแล้วก็มาแพ้ข้างล่างอีกทีนึง อารมณ์แบบ ไม่น่าแพ้แต่ก็แพ้ได้นะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมไม่เหลือนะครับเกมนี้ฮะสามทางเรียบร้อยครับผม โอ้โหตายทั้งทีม แล้วก็น่าจะจบแล้วไหมแบบนี้อีกทีนึงก็มาถล่มเราครับผม โอ้โหนูไฟเบสเราไม่ไหวครับ สู้หน่อยฮะเกือบชนะอยู่นะเกือบเกือบได้ขึ้นแต่มันไม่ไหวว่ะพี่ดอนแม่งหนาอึดถึกทนเกินไปครับ โอ้นี่ครับผมเร็วนอนบอกกูลองเลยโอ้โห ไม่ได้ลองครับผมโอ้โหโดนถล่มครับ คาบอกเลยทีเดียวเชียวฮะ โอ้โห เราพยายามนะครับมึงจะไปกดทำไมวะต้น
กดอะไรวะ
กดคอนไง
ไม่ได้กด
มันไม่ทำไมไม่กดล่ะเพื่อน
เดี๋ยวกูจะกูจะหวดก่อนแป๊บนึง
โอ้โห
เนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ก็จีพีเอ็มห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมเกมนี้เดี๋ยวต้องล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้ผมพยายามจะหวดคืนอยู่ฮะตอนนี้คือเอาหัวร้อนเอาเอาคืนหน่อยสักหน่อยแล้วกันกูไม่ใช่ carry จ๋าๆเท่าไหร่แต่ว่ากูก็มี damage อยู่ตอนนี้ก็แรงอยู่นะครับผมแล้วจัดแม่งเลยแล้วกันโอ้โหดูว่าตีไม่เข้าแล้วผมนี่คืออะไรเขามึงเนี่ยมึงลากเขามา โอ้โห ตีก็ได้อยู่นะตีก็ได้อยู่นะ และก็จบครับผม เรียบร้อยครับ จี พี เอ็ม น่าจะอยู่ประมาณห้า ห้าร้อยเกือบเกือบหกร้อยนะเมื่อกี้นี้ สิบหก kill ตายแปด assist สิบเจ็ดเอ้ยสิบเอ็ดครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสู้ๆเลยบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย